สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิว chama vita C นะคะ chama vita C ก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะ ไขมัน 0% นะคะ มาดูกันว่ากินยังไง ในกล่องนี้มี 10 ซองนะคะ 1 ซอง 3,000 มิลลิกรัม กินง่ายมาก นี่นะคะ มันจะมีรอยฉีกตรงนี้ ฉีกเลย ไม่ต้องชง กรอกปาก มันเข้า <coughs> ออกจมูกด้วย ใครว่าง่าย ยากเหมือนกันเนี่ย <coughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ รีวิวครั้งนี้ มันสุดยอดมากน้ำตาจะไหล